สองสามีภรรยาชาวอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรช่วยกันดูแลสวนทุเรียนอายุกว่า 30 ปี เนื้อที่เกือบ 30 ไร่เป็นอย่างดี เพราะในแต่ละปีอาชีพทำสวนทุเรียนซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อช่วยสร้างรายได้หลายล้านบาท ซึ่งชาวสวนทุเรียนในอำเภอพะโต๊ะบอกว่าความมั่นคงในอาชีพทำสวนทุเรียนอาจจะต้องสั่นคลอนหากโครงการแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรเกิดขึ้นจริง
ปีก็มีรายได้ประมาณ3 ล้านถึง5 ล้านค่ะ ซึ่งก็ถ้าโครงการแลนด์บริดจ์นี้มาค่ะ เราก็มีแต่เสียค่ะ ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าเทการเวนคืนเราก็ไม่คุ้มค่าเลยค่ะ ทุเรียนได้เวนคืนต้นนึงก็ประมาณ 17,800 17,850 บาทค่ะถือว่าปีทุเรียนต้นนึงเราได้ประมาณถึง50,000เลยค่ะ
พื้นป่าในตำบลปากทรงอำเภอพะโต๊ะมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากเป็นจุดกำเนิดน้ำตกเหวโหลมซึ่งเป็นต้นทางให้กับระบบประปาภูเขา หล่อเลี้ยงให้ความชุ่มชื้นแก่พื้นที่การเกษตรในอำเภอพะโต๊ะหลายหมื่นไร่ได้อย่างทั่วถึง โดยโครงการแลนด์บริดจ์ซึ่งจะพาดผ่านพื้นที่อำเภอพะโต๊ะเกือบ 40 กิโลเมตร ได้สร้างความกังวลให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากเนื่องจากเกรงว่าระบบนิเวศที่เปลี่ยนแปลงไป จะส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพการเกษตรโดยเฉพาะการทำสวนทุเรียนและการปลูกผลไม้หลายชนิดที่มีความมั่นคงอยู่แล้ว
แต่มันจะแอบแฝงมาด้วย ท่อส่งก๊าซท่อน้ำมันแล้วก็ตามมาด้วย โรงงานอุตสาหกรรมที่ใหญ่โตมโหฬาร คือ คนพะโต๊ะไม่อยากได้ถ้าพูดตรงๆแล้วไม่มีผลประโยชน์กับตรงนี้ด้วย เพราะทุกวันนี้เขาก็ อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วในอาชีพของเขา
ส่วนชุมชนคนไทยพลัดถิ่นตำบลราชกรูดอำเภอเมืองระนองก็เต็มไปด้วยความกังวลเช่นกันหลังทราบข่าวว่าชุมชนคนไทยพลัดถิ่นเป็นพื้นที่ไข่แดงซึ่งจะถูกเวนคืนเพื่อก่อสร้างท่าเรือน้ำลึก ผู้สูงอายุในชุมชนบอกว่าคนไทยพลัดถิ่นเป็นกลุ่มเปราะบางหลายคนยังไม่มีแม้แต่บัตรประชาชนสวัสดิการหลายอย่างพวกเขายังแทบเข้าไม่ถึงแม้กับโปรเจกต์แลนด์บริดจ์ระนองชุมพรจึงอาจทำให้การดำรงชีวิตยากลำบากมากขึ้นโดยเฉพาะการสูญเสียพื้นที่ทำกินทางทะเล
ที่พื้นที่ทำกินนั้นโดนเต็มๆไม่ได้หาตรงนั้นและไม่รู้จะไปตรงไหนเพราะเรือท้องแบนเรือมันเล็กออกได้2 คนลำออกได้2 คน และนั้นตรงนั้นก็หากินไม่ได้ ทางข้างบนบกก็ผลกระทบอีก
ดำเนินการ
ในช่วงที่คณะกรรมาธิการศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์สภาผู้แทนราษฎรได้ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ประชาชนในอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร ได้ติดแผ่นป้ายคัดค้านและแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการโครงการแลนด์บริดจ์เนื่องจากเห็นว่าโครงการดังกล่าว ซึ่งจะมีการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกทั้งสองฝั่งทะเล รวมถึงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ มอเตอร์เวย์และท่อส่งน้ำมัน ระยะทางกว่า 90 กิโลเมตร ซึ่งพาดผ่านพื้นที่ 9 ตำบล 3 อำเภอใน 2 จังหวัด โดยเฉพาะ 4 ตำบลของอำเภอพะโต๊ะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผืนป่าต้นน้ำและพื้นที่การเกษตรที่สร้างความมั่นคงทั้งเรื่องอาหาร และการประกอบอาชีพมาอย่างยาวนาน พวกเขาจึงยังมองไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องมีโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ ซึ่งต้องแลกด้วยผลกระทบทั้งด้านสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป จึงเรียกร้องให้การประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดระนอง พิจารณายกเลิกโครงการนี้ สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน